ชอบและชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบและชอบไลฟ์ อยากเป็นนักเลงไอที ชอบและชอบฟังเพลงนั้นนะฟังเพลงนี้นะชอบและชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำ
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเรื่องดาจะให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ได้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่
เชี่ยฟังนะเจ้าเด็กน้อย มาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดี หนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป Yeah. Let's go. Here we go now. Here we go now. That's right. Superstar. Here we go.
ชอบและชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบและชอบไลฟ์ อยากเป็นนักเลงไอที ชอบและชอบฟังเพลงนั้นนะฟังเพลงนี้นะชอบและชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำ
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเรื่องดาจะให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ได้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่เส้นทางไปสู่
เชื่อฟังนะเจ้าเด็กน้อยมาฟังพี่หน่อยพี่จะบอกให้อย่าไปโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรีอีกอย่างคือพูดจาดีหนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
I wanna be ซุปตา ต้องคว้ามาให้ได้ให้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ I wanna be ซุปตา ต้องคว้ามาให้ได้ให้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่ซุปตา สวัสดีค่ะ พบกับรายการซุปตาคิดติดดาว รายการสนุกสนุกสำหรับเด็กและครอบครัว
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะ วันนี้รายการเรามีอะไรสนุกสนุกบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
ซุปตาคิดติดดาว ทุกชาติดาว สวัสดีค่ะ พบกับช่วงซุปตามหาสนุก
ช่วงซุปตามหาสนุก
อินเตอร์ค่ะ เซลีนค่ะ หนูดีค่ะ เอย่าค่ะ น้องป๊อปค่ะ จันเจ้าค่ะ
สตันครับ
พลอยฟ้าค่ะ พาลินค่ะ เอมี่ค่ะ วันนี้มีอะไรให้ทำคะ วันนี้เห็นว่ามีกล่องปริศนาด้วยค่ะ ตื่นเต้นจังเลย จะมีอะไรอยู่ในกล่องนะ เป็นกบไม่ได้นะคะพลอยฟ้ากลัว
ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่อินเตอร์นะคะจะใบ้3คำเกี่ยวกับของในกล่องนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ทุกคนจับเดี๋ยวพี่อินเตอร์ใบ้ก่อน ของในกล่องนะคะ กลม สีแดง แล้วก็เป็นผักค่ะ อ่ะเริ่มจับก่อนเริ่มจับก่อนอ่ะสตันจับก่อน จับได้เลยค่ะจับก่อน ระวังเดี๋ยวมันกระโดดใส่มือนะคะทุกคนระวังนะคะ เก็บค่ะโอเค ระวังมันงับมือนะคะระวังนะ ระวังนะคะ
อ๋อ
กลับมากเลยพี่อินเตอร์
มันไม่ใช่มะเขือเทศ แต่มันคือ ใช่ คิดเหมือนกันไหม
แต่ละคนจับแล้วเป็นยังไงบ้างคะลักษณะของมัน
กลมๆแล้วก็ เหมือนแอปเปิ้ล
ทุกคนหนูดีคิดว่าเป็นอะไรคะ
มะเขือเทศค่ะ
เซรีเหรอคะ
มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศไม่ใช่แอปเปิลแล้วเหรอเมื่อกี้ยังบอกแอปเปิลอยู่เลย ไม่ใช่แล้วเหรอ ทุกคนคิดว่าอะไรคะพูดพร้อมกัน1 2 3
มะเขือเทศ หนูว่าใช่
ทุกคนเปิดเลยนะคะ1 2 3 1 2 3หยิบออกมาหยิบออกมา เย้ทุกคนตอบถูกค่ะ ใครเคยกินมะเขือเทศบ้างคะใครชอบกินใครชอบกิน มาของอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของอีกอย่างหนึ่งมาแล้วมาแล้วทุกคนอุ้ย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 มันดิ้นได้มันดิ้นได้นะคะทุกคน จับพร้อมกันค่อยๆเอามือเข้าไปแต่อย่าให้อุ้ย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 ห้ามให้ผ้าเปิดนะห้ามให้ผ้าเปิด
รู้แล้ว
ได้จับไหม ลองจับก่อนให้จับก่อนให้จับก่อนให้จับก่อนอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ พร้อมไหมคะทุกคนตอบพร้อมกันคิดว่าเป็นอะไร1 2 3
เห็ดค่ะ
ฝั่งนี้ล่ะคะคิดว่าเป็นอะไรคะ
เห็ดที่มีชีวิตค่ะ
ทุกคนเปิดพร้อมกันนะคะ1 2 3อย่าหยิบแล้ว จะเล่นหยิบแล้ว
มันไม่ได้มีชีวิต
เห็ดนะคะตอบถูก เห็ดภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ เก่งมากงั้นเดี๋ยวเรานะคะไปพบกับช่วงต่อไปของรายการกันเลยค่ะ
เอ๊ะ งั้นอากาศก็คงเปลี่ยนสินะคะ
ไม่ต้องกลัว พวกเรามี Little Twin Protect by Little Heart กล่องเดียวปกป้องทั้งกลางวันและกลางคืน บ๊ายบาย พวกเราจะไปเที่ยวกันแล้วนะคะ Little Notepad กับ Big One รวมกันเป็น Little Twin Protect by Little Heart กล่องเดียวปกป้องทั้งกลางวันและกลางคืน ปลอดภัยด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ไม่มีสารเคมีอันตราย ใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดทุกเพศทุกวัย ออกฤทธิ์ยาวนานถึง 10 ชั่วโมง ไม่มีสารกันเสีย ไม่มีแอลกอฮอล์
ช่วงโมเดลติดดาว
เธอก็ดีกับฉัน ส่วนฉันก็ดีกับเธอ ทำอะไรก็เพ้อ อยากเจอเธอทุกๆวัน
ดีต่อกันนานวันแล้วดีต่อใจ ชัวร์ใช่ไหมหรือเธอมีใครคนนั้นคนนั้น
จริงหรือเปล่า ชอบเราจริงๆใช่ไหม เขินว่าเงินไปเปล่าคะเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ
รักก็รีบเลย จะเฉยทำไมล่ะคะ พูดมา อยากฟัง please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up
รักกันมันเป็นเรื่องดี ถามดิ ถามดิ พี่จะบอกให้ Hurry up ครับช้าทำไม ทำตามหัวใจ อย่าไปแคร์ใครเขา อาจจะมีโกรธบ้างงอนบ้าง เบื่อกันบางครั้ง รักจะช่วยบรรเทา อย่ารุนแรงรักกันเบาๆ ขอเพียงเราเข้าใจกันก็พอ
เธอก็ดีกับฉัน ส่วนฉันก็ดีกับเธอ ทำอะไรก็เพ้อ อยากเจอเธอทุกๆวัน
ดีต่อกันนานวันแล้วดีต่อใจ ชัวร์ใช่ไหมหรือเธอมีใคร
จริงหรือเปล่า ชอบเราจริงๆใช่ไหม เขินว่ากันไปเปล่าคะให้มันกล้าๆหน่อยสิ รักก็รีบเลย จะเฉยทำไมล่ะคะ พูดมา อยากฟัง please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นแม่ของน้องแพรวานะคะ วันนี้นะคะได้มาดูน้องแพรวานะคะมาในงาน BKIF นะคะ เป็นเวทีระดับประเทศนะคะ ซึ่งความยากง่ายของน้องตอนนี้น้องก็จะมีการร้องกับวงออเคสตราซึ่งก็ถามว่ามันก็ยากอยู่เพราะต้องเป็นวงใหญ่ แต่คิดว่าน้องน่าจะทำได้ เพราะว่าน้องมีประสบการณ์ทางด้านนี้อยู่แล้ว แล้วก็น้องก็มีความที่ว่าพยายามในการทำทุกวิถีทางเพื่อให้งานได้ออกมาดี ยังไงนะคะก็ฝากติดตามน้องแพรวาด้วยนะคะ ในแบรนด์ของลาลูนว่าวันนี้เขาจะแสดงเป็นยังไงบ้าง และก็ความพร้อมสำหรับงานนี้น้องมีถึงขั้นไหนนะคะ ยังไงติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ของน้องตาด้านะคะ มาเห็นภาพน้องก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่า ชุดแบบ อลังการมาก แล้วก็แบรนด์ลาลูนก็รู้ๆอยู่นะคะว่าเป็นแบรนด์ที่อลังการสุดๆและปังสุดๆเลยค่ะ ก็ขอฝากติดตามผลงานของน้องตาด้าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องป๊อปนะคะ ก็วันนี้มาที่งาน BKF 2022 นะคะ คุณแม่ก็ตื่นเต้นมากเลย ตื่นเต้นกว่าน้องป๊อปอีกนะคะ เพราะว่าก็น้องป๊อปได้ซักซ้อมมาแบบเป็นเวลานานแล้ว แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มางานระดับ international ขนาดนี้นะคะ ก็เลยตื่นเต้นมากๆเลย แต่คิดว่าโชว์ของลาลูนยิ่งใหญ่กว่าแบรนด์อื่นๆนะคะ แล้วก็คิดว่าน้องป๊อปก็จะทำได้อย่างแน่นอนนะคะ ยังไงฝากติดตามแบรนด์ลาลูนด้วยนะคะ กับโชว์สวยๆของวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องปาวานนะคะ ก็งานแฟชั่นโชว์ BKIF นะคะก็เป็นงานแบรนด์ที่รวมหลากหลายแบรนด์นะคะ แล้วก็เป็นมีเด็กที่ค่อนข้างเยอะ เด็กก็มีพัฒนาการในการเดินค่อนข้างมาก แล้วก็ฝากน้องปาวานด้วยนะคะ กับแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ลาลูน คิดว่าเด็กสมัยเนี้ยค่ะ มีศักยภาพในการเดินแบบ แล้วก็มีการโชว์ มีความสามารถหลากหลาย ก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนนะคะ ติดตามและผลงานของน้องๆด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ก็พาน้องไทฮันมาเดินแฟชั่นโชว์ร่วมกับ BKIF นะคะ เป็นงานที่ใหญ่โตหรูหราอลังการมากเลยค่ะ น้องไทฮันไม่เคยที่จะได้เดินร่วมงานใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ที่พิเศษก็คือน้องไทฮันได้ร่วมกับวงออเคสตราด้วยนะคะ แม่อยากจะขอขอบคุณแบรนด์ลาลูนะคะ ที่ให้โอกาสน้องไทฮันมาเสมอค่ะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานช่างภาพช่างแต่งหน้าทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากติดตามผลงานของน้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่น้องสตันค่ะ วันนี้คุณแม่ก็ดีใจมากเลยที่น้องได้มาร่วมงานเดินแบบครั้งนี้ น้องตื่นเต้นมากเลย แต่น้องก็ซ้อมมาอย่างดี บรรยากาศในงานวันนี้ก็น่าสนุกนะคะ ดูน่าตื่นเต้นดี มีหลากหลายแบรนด์ มีแต่ชุดน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นงานเด็กที่ไม่เด็กจริงๆนะคะ วันนี้สุดท้ายแม่ก็ขอขอบคุณแบรนด์ลาลูนที่ได้ให้น้องมาร่วมงานกับแบรนด์ทุกๆ ครั้ง ขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนค่ะ
Hello, and thank you again, Laloon, for arranging for our daughter Michelle to be in the Bangkok Kids International Fashion Week
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Yeah. B BKIF
2022, because we're excited and Michelle excited to be on the catwalk.
ต้องขอขอบคุณทางลาลูนค่ะ ที่ให้น้องๆมาเดินในงานของ BKIF นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ
อย่าลืมติดตามรายการซุปตาคิดติดดาว รายการสนุกสนุกสำหรับเด็กและครอบครัว ทางช่องททบ 5 กฎหมายเลยค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ
ว้า เวลาสำหรับความสนุกหมดแล้วสิ คิดถึงกันแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ รายการซุปตาคิดติดดาว ที่มีพี่อินเตอร์และเพื่อนๆที่สนุกสนานแบบนี้ พบกันทุกวันอาทิตย์วันหยุดดีๆ เวลา 7:30 น.ตื่นเช้าแล้วมาพบกับความสนุกนะคะน้องๆ
ทุกชาติที่ดาว เธอรู้ไหมว่าฉันคอย เป็นอะไรบ่อยๆฉันคอยห่วงเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเจอ
มีอะไรบอกเธอพระบ งเล็กน้อย
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยมาแจมมาจอย ต้องคนที่เราคุ้นหน่อยเพื่อคอยบอกทางอ๋อนี่ไงคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างข้างไอดอลที่คอยชี้ทางให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ
น้องต้องทำได้
พี่ต้องทำได้
มันอุ่น
ใจ เพราะมีเธอ
รักแรกเจอคือเธอไม่ใช่ใคร
เฝ้าคอยเป็นธุระ เป็นห่วงใย ฉันไม่เคยเดียวดายอุ่นใจเพราะมีเธอ
มีเธอแล้วไม่แคล้วจากกัน เรื่องที่เราฝันฉันต้องไปให้ได้ ตั้งใจแล้ว it's on my mind ไปไปไปเราจะไปด้วยกัน
เธอรู้ไหมว่าฉันคอย เป็นอะไรบ่อยๆฉันคอยห่วงเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเจอ
มีอะไรบอกเธอแค่บางเล็กน้อย
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยมาแจมมาจอย ต้องคนที่เราคุ้นหน่อยเพื่อคอยบอกทางอ๋อนี่ไงคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างข้างไอดอลที่คอยชี้ทางให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ
น้องต้องทำได้
พี่ต้องทำได้
มันอุ่น
ใจ เพราะมีเธอ รักแรกเจอคือเธอไม่ใช่ใคร
เฝ้าคอยเป็นธุระ เป็นห่วงใย ฉันไม่เคยเดียวดายอุ่นใจเพราะมีเธอ
มีเธอแล้วไม่แคล้วจากกัน เรื่องที่เราฝันฉันต้องไปให้ได้
ตั้งใจแล้ว it's on my mind ไปไปไปเราจะไปด้วยกัน